และจุดเด่นของร้านอาจุมม่ากริลของเรานะคะ จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ที่เรามีสูตรเฉพาะของร้านเลยนะคะ รวมอยู่ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียบร้อยค่ะ พี่ต้นอ้อนะคะ เป็นผู้จัดการร้านอาจุมม่ากริลค่ะ จุดเริ่มต้นของร้านคือเราเป็นคนชอบทานอาหารเกาหลีอยู่แล้ว เลยอยากคัดสรรวัตถุดิบที่ดีๆ เพื่อส่งต่อคุณภาพให้ลูกค้าพึงพอใจกับวัตถุดิบของเรานะคะ เมนูที่มาเราไม่ควรพลาดของเราเลยนะคะ คือเมนูซอสเกาหลีค่ะ จะมี สามชั้นเกาหลีนะคะ หรือจะเป็นซีฟู้ดเกาหลีก็ได้ เพราะซอสเกาหลีของเราเป็นการหมักสูตรลับเฉพาะของร้านเข้มข้นถึงใจแน่นอนค่ะ ร้านของเราไม่ได้มีแค่บุฟเฟ่ต์เพียงอย่างเดียว เรายังมีจุดถ่ายรูปนะคะ จุดเช็คอินต่างๆ ให้ลูกค้ามาถ่ายรูป เปรียบเสมือนว่าเราอยู่ที่เกาหลีได้เลยค่ะ เหมือนคอนเซปต์ร้านที่เป็นอาจุมา Grill Town ค่ะ และสำหรับนะคะ ลูกค้าที่ไม่ชอบทานอาหารเกาหลี เราก็มีอาหารแบบอื่นให้เลือกอีกมากมายหลากหลายเลยเช่นกันค่ะ และ signature ที่สำคัญของที่นี่เลยนะคะ จะเป็นกุ้งดองซีอิ๊วค่ะ ที่เรามีสูตรเฉพาะของร้านเลยนะคะ รับรองว่าอร่อยกรอบเด้งแน่นอน รวมอยู่ในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียบร้อยค่ะ และเรายังคัดสรรเมนูพิเศษมาเพิ่มเติมด้วยนะคะ อย่างเช่นสายปูนะคะ เราจะมีปูดองซีอิ๊วตัวละ ยี่สิบเก้า บาท สายชีสนะคะ ชีสมีถ้วยละ สามสิบเก้า บาท และมีหม้อไฟเกาหลีที่ราคาเบามาก เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ รับรองว่าคุณภาพเกินราคา เจ็ดสิบเก้า บาทแน่นอน อาจจะนำอย่างอื่นเข้าไปเพิ่มด้วยก็ได้เลยค่ะ สำหรับอาจุมากริลสาขารามอินทรานะคะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เราจะเปิด สี่โมงเย็นค่ะ ปิดเที่ยงคืน แต่นั่งได้ถึงตีหนึ่งเลยนะคะ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เราเปิดเอาใจลูกค้าตั้งแต่เที่ยงวันจนถึงเที่ยงคืนนั่งได้ถึงตีหนึ่งเช่นกันค่ะแล้วก็ขอฝากอีกสองสาขาด้วยนะคะ มีสาขาพระรามสองและสาขากาญจนาค่ะ เวลาเปิดปิดเหมือนกันเลยค่ะ สำหรับสายปิ้งย่างนะคะ สายปิ้งย่างเกาหลี ปิ้งย่างแบบไทยนะคะ ลองมาชิมที่อาจุมากริลของเราทุกสาขาได้นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ